สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กับกวีสามดอดอยดอกดิน Channel นะครับเดี๋ยววันนี้เราอยู่กัน กับครูดอยนะครับเดี๋ยวครูดอยจะพาท่านผู้ชมนะครับไปเลาะนะครับไปตีสปินไปตีปิ้นปลากันนะครับ ก็นำทีมโดยครูดอยนะครับกับ เด็กชายเพิ่มแล้วก็ครูโชคนะครับสี่สามคนนะครับเราจะไปกันที่ ไร่ทรัพย์บรรลือนะครับไร่ไร่บรรลือทรัพย์นะครับ เดี๋ยวตามมาเลยนะครับผมเดี๋ยวไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลยครับ ขึ้นไปเลย นู่นครับไปแล้วครับ ครูโชคกับเด็กชายเพิ่มไปแล้วครับฝั่งนู้นครับ เดี๋ยวเราจะไปกันที่อ่างเก็บน้ำ เขื่อนห้วยลึกนะครับผม อ่างเก็บอ่างเก็บน้ำห้วยลึกนะครับอยู่ในตำบลแม่ปะเหนือของเรานี่แหละครับ ในหมู่บ้านหมู่แปดนะครับหมู่บ้านแม่ปะเหนือนะครับตำบลแม่ปะนะครับอำเภอแม่สอดของเรานะครับ วันนี้เป็นช่วงบ่ายๆนะครับก็เลยพากันนะครับ ไปชมธรรมชาตินะครับ ตรง โคกหนองนาโมเดลนะครับเป็นของ ไร่บรรลือทรัพย์นะครับเป็นของนักเรียนนะครับ ในโรงเรียนของเรานะครับ ครับก็ เด็กชายเพิ่มนะครับก็ พกพาอาวุธลับไปด้วยนะครับ เพิ่ม เรื่องหากินขอให้บอกครับเดี๋ยวใช้เพิ่มเพิ่มกล่าวไว้ครับ เรื่องหากินขอให้บอกเรื่องหาตกปลาหาปลาขอให้บอกเด็กชายเพิ่ม เด็กชายเพิ่มเขาถนัดมากเลยครับด้านนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเราใกล้จะถึงที่หมายของเราแล้วนะครับ เป็นช่วงพักผ่อนนะครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวครูดอยจะพาไปชมนะครับ เมื่อวานก็พาเมื่อวานก็ไปถ่ายวิดีโอไว้หนึ่งรอบแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรา วันนี้เราจะไปตีปิ้นกันนะครับอ่า เราจะไปลอบปลาบึกยักษ์ไอ้ยะ หมายเด็ดๆของเราวันนี้นะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้เป็น อ่างเก็บน้ำห้วยลึกนะครับก็บรรยากาศสุดยอดครับผม น่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับผมว้าว วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าเราจะได้ ปลาช่อนหรือเปล่านะครับหรือเราจะได้ปลาอ่า ปลาอะไรหรือเปล่านะครับต้องรอดูกันนะครับผมโอ้โหเบรกไม่ค่อยอยู่ครับเบรกไม่ค่อยอยู่ นะครับ วันนี้ก็ ขับมือเดียวไปก่อนครับไอ้ ความเก่งกาจ มาถึงกันแล้วครับผม ไร่บรรลือทรัพย์นะครับเด็กชายละพิพัฒน์บรรลือทรัพย์นะครับ ไปก่อนแล้วนะครับโอ้โหว้าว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 เบรกไม่อยู่ครับเบรกไม่อยู่ นี่จะเป็นโคกหนองนาโมเดลนะครับก็จะมีการทำ ไอ้ท่อน้ำ สูบน้ำขึ้นมานะครับจาก เวลาแล้งๆนะครับเราจะสูบน้ำขึ้นมาแต่เนื่องด้วยตัวนี้ ปีนี้นะครับฝนตกเยอะมากนะครับก็น้ำเต็มเลยนะครับ น้ำเต็มเต็มอ่างกันเลยนะครับ บรรยากาศดีมากๆนะครับ ก็เดี๋ยว อีก สองสาม วันนี้ก็มีการทำแคมปิ้งนะครับ เชิญชวนนักท่องเที่ยวมานะครับใครจะมากางเต็นท์นอนดูดาวกันได้เลยนะครับหน้าหนาวนี้นะครับ นี่ก็เป็นต้นสาเกนะครับ มีผลไม้รากไม้เยอะแยะนะครับมีมังคุดมีเงาะมี เยอะแยะเลยนะครับมะม่วงก็มีนะครับ หาที่บรรยากาศดีๆนะครับตีปิ้นนะครับ เรามาโอ้บรรยากาศสุดยอดมากเลยนะครับเนี่ย ลมเย็นสบายนะครับ สุดยอดโอ้ เหมาะกับการพาสาวๆมา นั่งเที่ยวนะครับอย่างคุณดอยเนี่ยก็ต้องพาภรรยามาแล้วครับ มาเปลี่ยนบรรยากาศไอ้ยะ แจ๋ว
เพิ่ม ไทยรูไทยรู
นี่ก็จะเป็นชิงแช้สวรรค์นะครับ <laughs> ไม่ใช่ชิงแช้สวรรค์ครับ โยกไปโยกมาดูแล้วสาวไปดีก้นนะโยก
แม่น่ะ
เออ
โอ้เนี่ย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 
เอียงไปเอียงมาแล้วเนี่ยโยกดูเลย
พี่โยก
เอาไปเจ๊โยกแล้วเฮ้ยเพิ่มนั่งนั่งเลย
ลองแกว่งดูสิ
อ่านี่ครับคือเด็กชายรพิพัฒน์บรรลือทรัพย์นะครับก็เป็นเจ้าของไร่นะครับ ผู้สืบทอดตระกูลมรดก หนึ่งหมื่นล้านบาท <laughs>
นู่นไง
นะครับ อันนี้คือนักเตะของครูดอนนะครับก็โรนัลดินโญ่นะครับ
หน้าหนาวนี่ครูมานอนฟรี
อันนี้คือโรนัลโดนะครับเด็กชายเพิ่มคือโรนัลโดอันนี้คือโรนัลดินโญ่นะครับมาเตะบอลกับครูดอยนะครับ นะครับเดี๋ยวแนวนี้ก็คิดว่านะครับเดี๋ยวจะมานอนมานั่ง ปิ้งป่าปิ้งปิ้งหมูช่วงเนาะนะครับย่างไส้เอ้ย ย่างไส้ปะ ย่างไส้ก็ถูกแล้วกัน <laughs> นะครับ ก็จะเราจะมีการแบบซับ ภาษาเหนือนะครับซับไทยนะครับ ลงไว้นะครับ
ตีลังกาได้ป่ะเนี่ย
ผมอยากเล่นน้ำบอก นะครับ โอ้บรรยากาศร่มรื่นนะครับ ที่ตรงนี้ก็จะเป็นจะทำเป็นอ่า ที่พักนอนนะครับมากางเต็นท์ก็กางตรงนี้นะครับ
มีไหมมีไหม
ตรงนี้นะครับ บรรยากาศดีมากครับผมลมเย็นสบายนะครับ เหมาะกับการนั่งดีดกีตาร์นะครับนั่งโก้งกันนะครับสบายสบายนะครับก็ ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับใครที่ว่างๆใครอยากจะ มานั่งกินลมชมวิวนะครับมา ชมบรรยากาศณไร่ บรรลือทรัพย์นะครับโคกหนองนาโมเดลนะครับก็เชิญชวนกันได้เลยนะครับก็จะเปิด กันตั้งแต่ วันนี้เป็นต้นไปเลยนะครับผมก็ ขอเชิญชวนกันได้เลยนะครับ บรรยากาศโคตรดีเลยครับผม อ่า เพิ่มไซส์เลยเพิ่มนะครับเดี๋ยวได้ใช้เพิ่มจะลอง
ปลามันน่าจะอาศัยอยู่ เพราะว่าเขาของลูกชะโดขึ้นแถวๆนี้เต็มเลย
จัดไป เพิ่มลงไปแบบนั้นไม่ได้กินอ่ะตาตกใจหมดเอ้ย
ค่อยๆตีมาค่อยๆตีมา
เบ็ดจะก้องกระตากูเพิ่ม
ตรงไหนว่าดูจะไปที่โตอ่ะนะคะตัว
สรุปแล้วไม่ได้สักตัวครับผม ไว้มากันใหม่รอบหน้าครับ